เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Playphoom แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Marvel Future Revolution กันนะครับผม สำหรับช่วงแรกที่ผมเล่นผมไม่ได้ ให้ทุกคนดูนะครับเพราะผมตัดออกนะครับผมก็ขอโทษกันด้วยนะครับผม คลิปนี้จะยาวสัก10 นาทีนะครับผม หรือไม่ก็มากกว่านั้นสักแป๊บหนึ่งนะครับ
Been 24.
มาครับ ภารกิจคุยกับสตาร์ลอร์ดชุดอย่างเท่เลย มีมาเวลมีกัปตันมาเวลด้วยครับ
And when multiple planets from alternate realities converge, the excess matter has to exist so perhaps in... Ah! I wish it seems like we keep finding more danger around every... But perhaps to our advantage. This may have caused our... I've got the proof, in essence. <sighs> Fortunately, nothing catastrophic has been produced. Yet. I'm running an analysis. Best of luck out there.
ถ้าคลิปนี้มีคนกดครบ3ไลค์ผมจะ ถ้าคลิปนี้มีคนเม้น
Catch you later.
กันเยอะๆนะครับว่า200วัน Marvel Future Evolution ถ้าเม้นเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาทำวันที่200ให้เลย คลิปนี้คือคลิปหนึ่ง คลิปนี้ไม่ใช่100วันจริงๆนะครับ แบ่งเป็น5วัน5วัน5วันไปเรื่อยๆครับ จะลง20คลิปนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะ ทุกคนผมเลือกไหนดี ซ้ายกลางหรือขวา ซ้ายไหม เอานี่แล้วกันนะทุกคน ผมชอบดี โอเค ทุกคนอันนี้มันดีไหมอ่ะ ช่วย คอมเมนต์บอกผมด้วย เรามีหน้ากากสไปเดอร์แมนใหม่ ก็ยังสู้เจ้านี้ไม่ได้
Hope that helped.
ขอบคุณนะครับที่มาช่วยตามคำขอ ผมไม่ค่อยพูด ผมไม่ค่อยอ่านอันนั้นให้ฟังแล้วกันนะผม อยากเล่นเนื้อเรื่องเป็น อยากเล่น เนื้อเรื่องเป็นหลัก ถ้าใครอยากดูเล่นเนื้อเรื่องแบบภาคก็บอกได้นะครับ ถ้าจะเล่นได้ยาวๆผมแนะนำ อยู่ ผมแนะนำทุกตัวแล้วแต่คนอ่ะทุกคน สไปเดอร์แมนก็ดี แบล็ควินโดว์ก็ดี ไอรอนแมนก็ดี ทุกตัวดีหมดทุกคน แล้วแต่สายจะเล่นอ่ะ
Not good.
ผมอยู่วากันดา7
Sensational! I guess we're doing this!
อยู่วากันดา7ถ้าใครอยากจอยเซิร์ฟ จอยวากันดา7ก็มาได้เลยนะทุกคน ที่นี่คนเล่นเยอะมาก ฟาร์มเยอะเกิน ฟาร์มเยอะมาก สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนมาตีบอสด้วยก็นี่ครับ เซิร์ฟนี้สนุกสนุก ผมชอบนะ เมื่อวานผมขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนี้ เพราะไม่ได้ลงคลิป Marvel Future Evolution ผม จะบอกให้ง่ายๆก็คือ เล่นไปเสร็จแล้ว กำลังจะเล่นเสร็จแล้ว เกมมันไม่ให้เข้า เพราะว่ามันบอกว่า network ไม่เสถียร เน็ตผมก็ดู YouTube ได้ทำอะไรก็ได้ มันเลยแต่มันทำนี้ไม่ได้เลย
Sensational!
ผมเลยไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน ผมขอโทษด้วย ไปครับ วันที่3ครับ The Punisher เหรอ ใช่ไหมทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดอะ
That's the stuff.
Punisher ทุกคนไม่ต้องสงสัยทำไมผมแต่งตัวอย่างนี้ ผมไม่มีชุดจะใส่อะผมเล่นอะ ชุดนี้มันดีที่สุดอะ ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่หรอกชุด มันดูง่อยอะ
All out of webs.
อย่าหาอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ มันควรจะแบบ ชุด คือชุดดีๆมีชุดเติมอะ ผมไม่ค่อยอยากเติมด้วยดิ
I guess we're doing this. Sensational.
คือถ้าใครดูคลิปแรกๆของผม ทุกคนจะเห็นผมเล่นเกม Free Fire ใช่ไหม Free Fire ผมโดนมาเยอะนะเจ็บหนักนะกว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปให้ท่านผู้ชมดูอะ เจ็บหนักมากอะ Free Fire แพงชุดแต่ละชุดนี่600 บาท เกมนี้ชุดแต่ละชุดก็จากที่คำนวณมาก็900 บาทนะ แต่ว่า ผมเดาว่ามันน่าจะได้ยาวกว่า Free Fire Free Fire มันไม่ได้เพิ่ม stat อะไรไง มันก็แล้วแต่คนนะทุกคน ผมเป็นคอมาเวลด้วย ผมชอบมาเวลอะ
Well, I
ถ้ามีเหตุผิดพลาดประการใดมี ที่ผมพูดไม่ถูกก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะ เฮ้ยฮออย่างเท่ฮอเหมือนในคอดิตี้ที่เลย ผมขอโทษไม่บอกแล้วกันว่าผมจะเล่นเกมอะไรต่อ
I guess we're doing this.
100 วันนี้เจ็บผมไม่บอกหรอกผมจะเล่นเกมอะไรต่อ
All out of webs. Oh boy, not good. Sensational. Ask Parker Locke.
สตอมหมดเกินแย่งคิวหมดเลย ขอโทษนะครับ ขอเล่นหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
Spectacular!
เรียบร้อย
I guess we're doing this!
แตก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 
Oh boy, not good!
อันธพาลพลังช้างสาร ชื่ออย่างเท่เขาแปลมาได้ดีแบบ แปลมาแบบดีอ่ะ แปลมันเท่ดีอ่ะผมชอบ
Parker Lock! All out of webs!
แปลเท่ดีนะ
Oh boy, not good! I guess we're doing this! Sensational! Parker Lock! All out of webs!
อย่ายุ่ง คนจะเก็บของ
Sensational! Coming through!
พอก่อนพอพอ Yes.
Thanks. Till next time.
เดี๋ยวผมจะเล่นอีก3 mission แล้วก็จะจบคลิปนี้นะทุกคน นับเป็นวันที่10แล้วกันนะทุกคน สัก10คลิปเนาะ มันจะได้ไม่ต้องนานเนาะทุกคนเนาะ ลงจอด ให้ตายเถอะ
Coming through!
ไม่ เอ้ย อย่าไปอันธพาลกับเขาดิ ไอ้เกมนี่ชอบอันธพาลอ่ะ อุ้ย คนนั้นเหรอ มา ได้หมดอ่ะ คนไทยไงก็ได้
Spectacular! Spectacular!
มา มาดิ มาดิ
You asked for it!
เก่งนักเหรอ มาดิ
You'll never, they would never.
ทุกคนครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเรียนออนไลน์สนุกไหมครับ
Oh boy, not good. Spectacular.
พักเหนื่อยตอนกินข้าวนะครับมาดูคลิปของ
You asked for it.
สนุกสนุกครับ เฮ้ยยายายา ใครมีแนวทางการเล่นมาบอกผมได้นะผมไม่ซีเรียสนะ แต่ขออย่างเดียวอย่าคอมเมนต์แรงทุกคน ได้หมด
Parker Lock.
แอดผมมาได้เลยนะถ้าใครอยู่วากันดา7อ่ะผมชื่อ PHOM อ่ะ P ตัวใหญ่นะครับ P ตัวใหญ่ตัวเล็กผมจำไม่ได้
All out of webs.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ
Parker Lock. You asked for it.
อุ้ยของดี เน้นเลือดอีกแล้วอ่ะ ทุกคนครับมีแนวทางการเล่นสไปเดอร์แมนไหมอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้รู้มากอะไรหรอก เอ้ยทำไมไปจี้ผู้หญิงอย่างนั้นอ่ะมันตุ๊ดเปล่าทำไม่ดีอ่ะเอ้ย ผมแป๊บนึงนะผมขอไปจัดการในคนที่มันจี้ผู้หญิงก่อน แม่งเอ้ยพวกแย่ พังผู้หญิงเหรอ มีศักดิ์ศรีเปล่า มาดิมาหมดเลยยกขยงกันมาหมดเลยก็ได้นะ ไม่ได้กลัว มา18คนแล้ว มาดิมาดิ โอ้โหหน้ากากนิวซิตี้ สุ่มไหม สุ่มเหรอ
All out of webs. Oh boy, not good.
I'm so sorry. They made me do it.
Nice work out there.
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปิด จะจบแล้วนะ เอาละครับก็ ทุกคนครับ สวัสดีฮะ เอาละครับ จะเอาละครับ ปิดคลิปกันแล้วครับ ถึงช่วงปิดคลิปคำถามท้ายคลิปทุกคน ผมอยากถามว่า ถ้าทุกคนเป็นสไปเดอร์แมนทุกคนจะทำ ถ้าทุกคน มี พลังพิเศษทุกคนอยากได้อะไร
I finished my analysis.
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันครับ